ครับ
ประเภทเชิงเชิงไม่สนชนอย่างเดียวเหมือนกันนะครับออกแข้งต่อยหมัดปล้ำในไปเรื่อย เรียกว่าถ้าทรหดก็ถือว่าใช้ได้แต่วันนี้ปล่อยเวทมาเยอะเหลือเกินนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นี่มาเจอกับหยกศิลาเข่าอาชีพนะครับก็ไม่รู้นะครับใครจะตีใครแล้วครับมวยคู่นี้
นี่แหละครับถือว่าก่อนการชกนี่ ได้รับการคาดหมายว่ามวยคู่นี้สนุกดุเดือดแน่นอนครับเพราะว่าประเภทถอยหลังไม่เป็นทั้งคู่ครับ เพชรบุญช่วยนี่ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอแสนศึกที่เมืองพัทยาครับ มี ขุนนนท์มือปราบครับแล้วก็มี พันตำรวจเอกทรงวุฒิเจริญวิชยเดชครับ
แข็งใจเดินเบียดถึงตัวและเข่าก็แทงเจ็บด้วยแทงเนื้อเนื้อแล้วก็เป็นฝ่ายชนะพลิกไปนะครับมาดูคู่นี้ดีกว่าครับเข่า ฝ่ายน้ำเงินก็หลากหลายแล้วครับ
เอาครับมาลุยกันต่อครับเดี๋ยวดูครับคู่นี้ มีแบบชนิดที่ว่าพลิกล็อกแบบคู่ที่แล้วให้ดูหรือเปล่าครับแข้งขวาไปก่อนครับเพชรบุญช่วย สีเสื้อนี่คุ้นๆนะพี่พี่พี่น้อย
ปล่อยให้เขาดังไป
ครับผม
<laughs> นะครับ นี่ครับเปิดฉากมานี่มารอกลางเวทีครับ หยกศิลากับเพชรบุญช่วยกรรมการในวันนี้ไม่ต้องสับมือบ่อยครับ ประเภทรู้หน้าที่ครับชอบแลกชอบบวก ประเภทขาลุยด้วยกันทั้งคู่
รูปร่างจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยนะครับ หยกศิลาเพชรบุญช่วยประเภทนักลงทุนนะครับลงทุนไปก่อนแต่ว่าวันนี้จะกำไรหรือขาดทุนนี่เดี๋ยวดูกันปลายๆเลยครับมวยคู่นี้
ซ้ายครับพยายามเตะไปครับ แดงนี่จากใต้ครับส่วนน้ำเงินจากสปป.ลาวครับมาเจอที่นี่แหละครับนั่นนะที่เวทีมวยราชดำเนินครับ อ้าวแข้งแข้งพยายามเตะแหมตัดล่างนะครับแต่ว่าเพชรบุญช่วยก็มีหมัดครับ สวนมาแบบพอดิบพอดีครับหมัดขวาเหวี่ยงมาไม่โดนครับ หยกศิลา
ดูนะครับจังหวะยืนกันใกล้ๆนะครับแล้วก็ออกอาวุธแลกกัน ทั้งแข้งทั้งหมัด เพียงยกแรกนี่ยังไม่เร่งไม่รีบนะครับ วงในอาชีพก็ต้องฝ่ายแดงนะครับ ฝ่ายน้ำเงินทั้งหมัดทั้งเข่านะครับมีศอกอันตรายด้วยนะครับหนักแรงทุกลูกเอาละครับเริ่มจะออกอาวุธเบียดกันแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่แล้วครับมวยคู่นี้
มาแล้วครับอ้าวโอ้ยต่างฝ่ายต่างบวกหมัดมาเล่นของหนักมาหล่นไม่หล่นหลับไม่หลับครับแหมเปิดฉากลุยก่อนครับ หยกศิลาลูกศิษย์ของพันตำรวจโทสุรชัยเทียนโพครับ ส่วนน้ำเงินนี่เพชรบุญช่วย เพชรบุญช่วยครับลูกศิษย์ของพันตำรวจเอกทรงวุฒิเจริญวิชยเดชครับ แหมเหมาะเหม่งด้วยป่าทั้งปวงมวยคู่นี้
เอาละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับฝ่ายไหนจะได้รับการชูมือนะครับ ขยับเข้าไปชนไปเรื่อยขยับไปเรื่อยอาศัยรูปร่างแล้วครับ หยกศิลา ค่อยๆขยับ ฝ่ายน้ำเงินเพชรบุญช่วยนี่ปกติก็มวยบูนะครับแต่วันนี้ยังไม่รีบร้อนโอ้มีมีลูกเตะเจาะยางนี่ก็ถือว่าหนักแรงเหมือนกันครับ
มาแล้วครับนี่แหละครับแม่วันนี้มองไปที่มุมรองออสวันนี้เจอ เจอรองออสไหมไม่เจอเนาะ
ครับ ไม่น่า
เข้าใจว่าน่าจะมีภารกิจด่วนครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีอะไรจริงๆน่าจะมาครับ
ใช่ครับรองออสนี่คือพันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพนะครับไม่ได้
นายตำรวจรักมวยครับ
โอ้โหพอเกี่ยวได้นี่โต้หนักๆเลยนะครับหยกศิลาในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับยกแรกพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกัน สอเทียนโพ กับ ฝ่ายน้ำเงิน
เพชรบุญช่วย
เพชรบุญช่วยขุนนนท์มือปราบ
มาแล้วครับมาชมยกที่สองครับ ยกแรกก็เริ่มเล่นกันเจ็บๆครับยกนี้มั่นใจว่าทั้งคู่นี่เติมเต็มแน่นอนครับคุณ เอกชุมพรครับ
ครับพี่น้อยบ้านโป่งครับ <laughs> เอาทีไปครับหยกศิลา เพชรบุญช่วยขยับแล้วแล้วเล็งครับแหมหลบหมัดได้เสียบเสียบมาเอาเสียบคืนสิ ในครับในครับขีบไว้ขึ้นคอต่างคนต่างเนี่ยครับ ต่างคนต่างขึ้นคอโอ้ยเสียบเข่าสุดท้ายนี่เป็นของหยกศิลานะครับ
เอาละครับใครจะตีใครแล้วครับทรงนี้นะครับจังหวะจับนี่ถือว่าจับได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับเริ่มจะเปิดเกมเบียดแล้วนะครับมวยเข่าอย่างหยกศิลา ดูว่าเพชรบุญช่วยเองชกในเกมตั้งรับแล้วก็โต้หนักๆนะครับวงในก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันเอาละครับคู่นี้นี่สนุกเร้าใจแน่นะครับเพียงยกที่สองออกอาวุธกันแบบนี้แล้วครับ
นี่นะครับมาแล้วแข้งขวาโอ้ยโดนหมัดอีกครับเพชรบุญช่วยหน้าแงนหน้างายครับเพชรบุญช่วยล็อกในเอาไว้ล็อกบนหันมาเสียบสู้ครับหยกศิลาไม่มีใครยอมใครครับอ้าวเสียบขวาขึ้นมาเสียบก่อนจากครับเพชรบุญช่วย ขยับโยกแล้วเสียบขวานี่แหละครับแหมไม่ต้องแต่งตัวกันนานครับ
จับได้ก็เสียบเลยครับจังหวะนี้แยกมาก่อนครับ ตั้งเกมกันใหม่ลุยกันใหม่ค่อยๆขยับเข้าไปครับหยกศิลาเพชรบุญช่วยเตะซ้ายครับ หยกศิลาก็เนี่ยครับพยายามเดินพยายามลำเลียงเกมครับหาช่องเอาเจอเพชรบุญช่วยถีบไว้ก่อนเตะเจาะล่างครับเพชรบุญช่วยหยกศิลาก็มีเนี่ยครับหมัดขวาฉกเอาไว้ครับ
มวยเข่านะครับแต่ว่าขวายาวๆก็แม่นเหมือนกันนะครับ หยกศิลาเตะขวาต่อยขวานี่ทิ่มเข้าไปนี่โดนตลอดเอาเริ่มจะเจาะยางแล้วครับเพชรบุญช่วยเริ่มออกอาวุธนะครับไปรับเยอะไม่ได้นะครับโอ้ดูนะครับจังหวะเดินสาวหมัดของหยกศิลานี่ทำได้ดีแต่ว่าตอนนี้มาดูกันที่วงในก่อนดูจังหวะการจับนะครับก็ถือว่าจับได้ดีด้วยกันทั้งคู่แล้วก็พยายามจะอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับเด้งตีเข่าแลกกันตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนครับ
นี่แหละครับคู่ขี้ใกล้เคียงครับ คุณแทงผมเสียบโต้กันไปโต้กันมาครับไม่มีใครยอมใคร เตะขวาเข้ามาครับเพชรบุญช่วยแม่หันมาเล่นขวาท่อนล่างบ้างครับ หลังจากที่เสียบเข่ามานานอ้าวโอ้แลกแข้งกันนี่หล่นคาแข้งครับเพชรบุญช่วยนี่หลักไม่ดีครับ หันมาประสานแข้งนี่เสียหลักลงไป
จังหวะประสานงาพอดีครับแต่คนที่ก้นจำเบ้าคือเพชรบุญช่วยครับ เอ้าโอ้ยหมัดขวาครับแม่จังหวะต่อยมานี่น่าหวาดเสียวเลยแหละครับเพชรบุญช่วยครับ น้ำเงินลูกศิษย์ขุนนนท์ครับมุมแดงลูกศิษย์รองออสครับแข้งขวาเตะจ่อไปครับนี่มันศึกสีกากีหรือเปล่าครับเอาหมัดขวาแล้วก็เนี่ยครับ เสียบคืนตีคืนเหมือนกันครับ
ดูจังหวะวงในนี่ไม่มีใครยอมใครนะครับ ดูโอ้โหแต่ว่าหยกศิลานะเข่าอาชีพอยู่แล้วจับดีคล้องดีเริ่มจะเด้งตีได้เจ็บๆนะครับรูปร่างได้เปรียบด้วยโอ้โหสนุกแน่ครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ ยกที่สามนี่เกมน่าจะเปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับเริ่มจะขยับเข้าไปเอาเดินเร็วแล้วครับหยกศิลาวงในนี่คือเป้าหมายแน่เบียดเข้าไปเพชรบุญช่วยก็จับในจับได้ดีกว่าด้วยนะครับตอนนี้เอามาดูจังหวะกัดถุงเข่าแลกกันแบบนี้นะครับก็ต่างต่างฝ่ายต่างโดนครับ
นี่แหละครับ ไก่เคียงเหลือเกินครับเบียดไปเบียดมาเอาเสียบซ้ายจากหยกศิลาเพชรบุญช่วยกระโดดกระโจนเข้ามาแทงเข่าขวาอีก นี่แหละครับเอาคืนทันควันครับไม่ยอมเสียเปรียบครับเพชรบุญช่วย
ห้ามกระพริบตาคู่ดึงนะครับเอาเตะมาเตะคืนครับ ใส่กันแบบนี้ทั้งนอกทั้งในครับ เด้งไปเพชรบุญช่วย หยกศิลาพยายามคีบมาสกูถอยหลังแล้วเสียบยัดเข้าไปครับ อ่ะแยกมาก่อนครับ
เอาละครับคู่นี้ วงในนี่ถือว่ายังใกล้เคียงกันหยกศิลานี่จังหวะสวยๆนะครับ จับได้เข็นได้นี่แทงเจ็บๆแบบนี้นะครับเพชรบุญช่วยก็พยายามจะ ไอ้เข่าโต้คืนหนักๆเนื้อๆเหมือนกันนี่แหละครับโอ้โหแต่ว่ามาโดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปก่อนอ่ามาดูกันนะครับยังเบียดสู้กันสนุกโอ้ยโดนขาเข้าไป
อ้าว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 
ทำท่าสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันอีกแล้วครับ
อ้าวหยกศิลาเกิดอะไรขึ้นครับเพชรบุญช่วยหาจุดอ่อนเจอหรือยังเอาแล้วครับกวาดไปอีกทีหนึ่งโอ้โหคว่ำหน้าคาแข้งแล้วครับลูกนี้หยกศิลาเริ่มจะมีปัญหาขึ้นมาครับ
อ่ะพยายามเสียบคืนแล้วครับ แหมลูกหนักของเพชรบุญช่วยครับโดยเฉพาะลูกเตะเจาะล่างครับได้ฮือได้ฮากันแล้วครับ เดินเข้าหาลุยต่อครับเพชรบุญช่วยครับฐานล่างอ่ะฐานล่างมีเปล่าฐานล่างมีเปล่าอ๋อเริ่มดึงเริ่มดึง
นี่แหละครับ เริ่มจะเน้นฐานล่างอีกแล้วนะครับ โอ้โหถ้าไปอยู่ห่างนี่ก็จะโดนแบบนี้นะครับเพราะหยกศิลาเขายาวกว่าจังหวะจับได้คล้องได้นี่สกรูแทงเจ็บๆมาดูกันนะครับว่าเพชรบุญช่วยจะแก้อย่างไรนะครับจุดอ่อนเริ่มจะมีให้เห็นแล้วนะครับหยกศิลาโดนโดนเจาะยางเข้าไปทำท่าสะดุ้งนี่นะครับโดนอีกแล้วดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพชรบุญช่วย
เอาละครับ มาละเพชรบุญช่วยหันมาเกาะในหยกศิลาเสียบซ้าย เอาละครับอืมได้มาคนละดอกครับ แทงเข่าได้คนละจิกสองจิกเอากรรมการสับมือชกต่อเพชรบุญช่วยพยายามหวดล่างเตะขวาเข้าไปมาแล้วหยกศิลาพยายามจามต่อขวาเพชรบุญช่วยถึงตัวหยกศิลาเสียบขวามาโหนบนจับได้เพชรบุญช่วยล็อกไปแล้วมาเด้งเข่าขวาเข้าไปมาแล้วครับมีขวามีซ้ายโอ้โห เอาละครับคู่ขี้ใกล้เคียงเหลือเกินครับ
ลูกเจาะล่างเพชรบุญช่วยครับยังพยายามทำต่อครับดึงหลบได้เตะซ้ายคืนครับก็ยังมีความเก๋าอะครับหยกศิลาครับ ส่วนเพชรบุญช่วยเนี่ยครับพยายามมุดไปเรื่อย อาศัยสภาพร่างกายครับความหนักความแรงอะครับนี่เจาะล่างมาอีกแล้วเสียบเข้าไปครับ อ่าแยกมาแล้วก็แหมหมดยกพอดีครับหมดยกสามนะครับพักไป
ได้เห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วครับเริ่มจะเดินแล้วนะครับเบียดเข้าไปโอ้เจาะยางไปก่อนแล้วก็ปั้มใน หยกศิลาก็แล้วก็จะแทงสู้ยาวกว่าแทงเจ็บครับ อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินแล้วนะครับเพชรบุญช่วย ถ้าตรหด เบียดเข้าไปโอ้โห ดูนะครับโดนสายโต้หนักๆเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับถึงตอนนี้นี่แรงดีไม่มีตกทั้งคู่ครับจับในเข้ามาครับหยกศิลาเพชรบุญช่วยโหนมาเด้งเข่าขวาแหมเอาละครับแหมแทงจนได้ครับเพชรบุญช่วย โอ้โหต้องชื่นชมการทำมวยครับมวยคู่นี้ถึงตอนนี้ยังแข็งแกร่งอ้าวครับประสานแข้งมาเสียหลักครับหยกศิลา
แม่โดนล่างไม่ค่อยดีครับหยกศิลาครับ แต่ใบสั่งก็บอกมาว่าให้จับในครับให้ล่อที่วงในครับอยู่นอกโดนโดนล่างอ้าวหมัดขวามาเพชรบุญช่วย อ่าพยายามจะเนี่ยครับอืมยังตีไม่ได้ครับ แม่
เรียกว่าเปิดเกมนี่มาเป็นชุดเลยนะครับทั้งเจาะยางทั้งหมัดทั้งแข้งเอาเบียดเข้าไป
เอาตัว
วงในไปสู้วงในอีกแล้วนะครับเจาะยางนี่โอ้โหดูเห็นผลเลยโอ้ยหยกศิลาเองก็พยายามจะล็อกจะขวางเอาไว้นะครับเดินเบียดแล้วนะครับเจาะยางเข้าไปเบียดเข้าไปแล้วก็ปล้ำใน หยกศิลาพยายามจะขวางแล้วก็แทงสู้โอ้เกมการชกถือว่าเบียดสู้กันสนุกครับ
นี่เลยครับถึงตอนนี้ก็บอกไม่ถูกว่าใครดีกว่าใครครับอ้าวเดินหน้าดูต่อเพชรบุญช่วยเตะขวาเข้ามาเจาะยางไปเรื่อยหมุนมาเสียบซ้ายหยกศิลายืดมาแทงซ้ายสู้ครับเอาละครับสงครามเข่าเริ่มขึ้นมาอีกครั้งพี่เสียบผมก็แทงมาโอ้โห เสียงเงี้ยเสียงฮาบอลล็อกนี่โอ้โหยังกระหึ่มไปรอบเวทีครับพี่อาลีครับ
โอ้โหไม่มีใครยอมใครนะครับนี่แหละครับเจาะยางโอ้โห เสียงเชียร์นี่แหละครับจังหวะกดแขนไล่แขนแล้วก็แทงคาไว้นะครับของหยกศิลา เบียดเข้าไป เพชรบุญช่วยเพชรบุญช่วยเข้าไปโอ้โดนแทงคาอีกแล้วครับสถานการณ์ยังถือว่ายังใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ
นี่แหละครับต้องไปลุ้นกันอีกหนึ่งยกครับยกนี้ปลายยกที่สี่จับในเสียบซ้ายหยกศิลาโหนบนมาเพชรบุญช่วยโอ้ยลูกนี้แทงเข้าไปจึกเข้าไปเพชรบุญช่วยหยกศิลาไม่ยอมครับ แทงซ้ายขึ้นมาโอ้โหสงครามเข่าเริ่มขึ้นมาตลอดครับมวยคู่นี้นี่นะครับได้ดูของดีครับมวยคู่นี้
โอ้เข่าเดือดปุดๆเลยครับ เข่าวงไอเดือดปุดๆเลยครับ เสียไปเสียไปตีคืนมาครับโอ้โห คู่นี้ถ้าเข่าต่อเข่าน่าจะตีกันได้ยันเช้าอะครับ
สถานการณ์นี้พลิกไปพลิกมาตลอดนะครับมาดูกันนะครับจังหวะวงในนี่นะครับใกล้เคียงกันนะครับวงในเพชรบุญช่วยจะได้ลูกขยัน โอ้หยกศิลานั้นได้ลูกลูกรุนแรงลูกชัดเจนนะครับแทงเข้าไปไล่แขนแล้วก็แทงเจ็บๆมาดูกันนะครับเวลายังเหลือโค้งสุดท้ายโอ้โหสถานการณ์นี้ชิงดำแน่นอนครับ
โอ้โห
พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ ก็พยายามจะเดินเบียดอยู่แล้วเอาตามสไตล์ได้ได้ลูกขยันหยกศิลาเบียดเลยนะครับห้าหมื่นเรี่ยวแรงนี่จะทวีคูณหรือเปล่าครับ
อ่านี่นะถือว่าเป็นกำลังใจชั้นดีครับเงินอัดฉีดอ่าเพชรบุญช่วยเตะขวามัดในเสียบมาเตะขวาไปอีกนี่แหละครับก็ยังเอาออกได้ต่อเนื่องครับ เสียบซ้ายมาคืนมาหยกศิลาเพชรบุญช่วยโหนสู้ล็อกในไล่แขนมาเอาละครับแทงขวาเข้าไปคุณทีผมทีพี่มาผมก็ตอบตลอดครับวงในเพลงเขาถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ครับ
อ่ายังลุ้นระทึกกันต่อนะครับมวยคู่นี้ครับ แข้งต่อแข้งแข้งขวาเพชรบุญช่วยแทงก่อนครับ หยกศิลา หยกศิลาโดนมา แล้วก็แหมยังหาจังหวะมอมอเสียบคืนไม่ได้ครับกรรมการก็แยกออกมาก่อน
ต้องเบียดวงในต้องแทงให้ชัดเจนนะครับดูนะครับจังหวะความแข็งแรงมีเลือดให้เห็นแล้วด้วยนะครับกลางหน้าผากเลยนะครับหยกศิลาโดนศอกของเพชรบุญช่วยเข้าไปเพชรบุญช่วยได้ใจแล้วครับตอนนี้ขย่มเป็นการใหญ่เอาขวาไม่ได้นะครับต้องขยันยกขยันแทงด้วยครับหยกศิลายาฉีดก็ห้าหมื่นบาทครับ
มาแล้วครับโอ้ยถึงตอนนี้ก็ยังก้ำกึ่งครับเพชรบุญช่วย พยายามเดินหน้าลุยหยกศิลาเปลี่ยนการเป็นมวยซ้ายยกเพชรบุญช่วยจับในเสียบซ้ายเสียบขวามาแล้วครับเพลงโอ้ยลูกนี้โอ้ยสุดท้ายนี่หยกศิลาแทงได้ดีครับเอาละครับมัดในสู้วงในกันต่อ
โอ้โหนี่ครับอ้าวเด้งเข้าไปอัดเข้าไปครับเพชรบุญช่วย หยกศิลาเองก็พยายามยกคืนมาครับ
เอาละครับดูจะมั่นใจหรือเปล่านะครับฝ่ายน้ำเงินพี่เลี้ยงบอกพอแล้วก็อยู่ที่หยกศิลาอีกหนึ่งนาทีกว่าๆนี้จะเร่งได้ขนาดไหนนะครับ ได้เก๋าแล้วครับเพชรบุญช่วย ขยับเข้าไปแต่ยังประมาทไม่ได้ต้องขยันโต้นะครับเพราะหยกศิลานี้มีฮึดตลอดแล้วก็แทงแรงๆด้วยครับ
อย่าทำเป็นเล่นกับเพชรบุญช่วย ไปถอยแบบนี้เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้แทงได้งามๆก็มีโอกาสโดนแซงได้เหมือนกันอ้าวหยกศิลาเดินหน้าเบียดต่อเดินเบียดเดินลุยเตะขวาเข้ามาโอ้ลูกนี้แม่พลาดเป้าไปนิดเดียวครับเพชรบุญช่วยรอจังหวะรอโต้รอหวดเตะขวาเข้าไป เตะขวาแล้วพับเอาไว้ก็อ้าวหยกศิลาเตะขวาขึ้นมาได้หนึ่งดอกครับ
โอ้หน้านี่ก็เปื้อนเลือดไปแล้วด้วยนะครับมุมแดงหยกศิลาครับ แต่ก็แหมทุกสิ่งทุกอย่างยังไว้ใจไม่ได้ครับเวลายังพอมีครับ หยกศิลาเอาอีกหรือเปล่าครับ
เอาละครับก็ต้องต้องเร่งนะครับต้องเร่งให้มากกว่านี้เพชรบุญช่วยก็ดูว่าเรี่ยวแรงก็จะลดน้อยลงไปจะได้เก่าแล้วครับตอนนี้ขยับหลอกไม่เข้าฝ่ายแดงก็ไม่เข้าเหมือนกันดูว่าทีมงานก็จะมั่นอกมั่นใจนะครับบอกพอแล้วเดี๋ยวก็รู้นะครับใครจะคิดผิดหรือคิดถูกครับ
อย่าเพิ่งไปพอสิ
นี่แหละครับ ต่างฝ่ายต่างก็พอใจผลงานครับทั้งเพชรบุญช่วยทั้งหยกศิลาหมดยกสุดท้ายครับเอาละครับหมดยกสุดท้าย
เพชรบุญช่วยขุนนนท์มือปราบนะครับโอ้เบียดเอาชนะลงมาอย่างสนุกเลยนะครับวันนี้